เพิ่มค่าแรง 10,000 วอน จ้างวันละ 170,000 วอน ยังหาต่างชาติทำงานให้ไม่ได้ นะครับ อยากรู้มาฟังคลิปนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับก้าวช่องลูกอีสานโอปป้านะครับ ช่วงนี้ก็จะโพสต์คลิปช้าหน่อยนะครับ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยพอดีผมเพิ่งหายจากการบาดเจ็บ ป่วยนะผมป่วยเพราะว่า กล้ามเนื้อผมอักเสบอะพี่น้องย้อนออกไป 2-3 วันที่แล้วเนี่ย ต้นคอตรงนี้ครับปวดมาก ตอนนี้ยังมีอาการอยู่หน่อยนึงนะยังไม่หายดี แต่ก็ดีขึ้นแล้วเงยคอได้แล้ว วันแรกที่เป็นเราต้องก้มอยู่ไงครับเงยคอไม่ได้ ต้องเวลาจะพูดกับใครต้องหันไปอย่างเงี้ย เหมือนเส้นพลิกอ่ะ แต่นอนตื่นบางคนบอกว่านอนผิดท่าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยแต่นอนตื่นตอนแรกไม่เป็นนะนอนตื่นแรกไม่เป็นครับ แต่ว่าพอ ผ่านไปสัก 3-4 ชั่วโมงอาบน้ำเจอน้ำเย็นอ่ะจะขึ้นไปนอนทีเนี้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างงี้วะ มันกล้ามเนื้อเริ่มตึ๊บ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 ขึ้นมาครับเสียวแล้วก็เป็นเต็มแผ่นหลังเลยนะปวดเต็มแผ่นหลังเลยครับขยับไม่ได้อันนี้ยังรู้สึกนิดนึง เนี่ยยังรู้สึกนั่นอยู่ครับแต่ว่าก็ดีขึ้นเลยตอนนี้ก็เอวซ้ายเอวขวาได้แล้วแต่ก็ยังเจ็บอยู่นิดนึงนะครับก็อาจจะตอบช้าหน่อยแล้วก็คลิปก็ลงช้าด้วยนะครับช่วงนี้ ทีนี้สำหรับหลายๆคำถามที่ถามผมเข้ามาในทาง inbox ส่วนตัวเนาะทางไลน์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับพี่น้องก็เตรียมตัวแล้วกันถามส่วนมากถามมาว่า เกาหลีเปิดประเทศหรือยังจะอะไรแบบนี้เนาะก็คำถามนี้ก็หลักๆก็จะประมาณว่า ก็พี่น้องเตรียมตัวไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดือนหน้านี่แหละกรกฎานะครับใกล้แล้วใกล้แล้วเขาจะมีเปิดให้มาแบบว่าฟรีวีซ่าเนาะมาแบบท่องเที่ยวแบบกลุ่มทัวร์ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เงื่อนไขก็หลักๆอย่างที่ผมบอกครับว่าฉีดวัคซีนให้ครบ เตรียมเงินให้พร้อมแล้วกันนะเตรียมตังค์เตรียมเงินให้พร้อมนะครับแล้วก็พาสปอร์ตอะไรเงี้ยไปทำไว้นะ หน้ารุ่นใหม่ๆนั้นได้10 ปีนะพาสปอร์ตนะครับแล้วก็ส่วนวีซ่า E8 นี่คือยังไม่เปิดนะประเทศไทยนะครับ แล้วก็มาท่องเที่ยวแบบเยี่ยมญาติอันนี้ก็ต้องมีเงื่อนไขของเขาอยู่นะเช่นว่ามีคนเกาหลีรับรองให้แล้วก็ <coughs> หลักๆคือฉีดวัคซีนอ่ะต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะครับ2โดสนะครับเขาถึงจะ ให้เข้ามาเนาะหลักๆที่ผมฟังนะแต่รายละเอียดมันจะมีเยอะกว่านั้นอยู่ต้องรอดู อีกทีนึงนะครับผมสำหรับคลิปข่าววันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องเงินเดือนเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงเพราะว่ามันเกี่ยวกับตอนเนี้ย พูดง่ายๆว่าแรงงานนะครับมันขาด <laughs> หาแรงงานตอนนี้คือ อาราไบอย่างที่คลิปที่แล้วที่เราไปสัมภาษณ์อาจารย์โซ่ดอนหันเดอะซีรีส์ใช่ไหมครับโซ่ก็ยังบอกเลยว่าตอนนี้แนะนำให้ทำอาราไบ เพราะว่าตอนนี้คืออาราไบอ่ะ งานนะครับงานเยอะแล้วเงินดีวันละ 300,000 10,000 วอนอ่ะ130,000 วอน 140,000 วอนอย่างเงี้ยเป็นเงินไทยก็ตก 3-4 พันบาทนะครับพี่น้องต่อวันอ่ะ130,000 140,000นะครับตกวันละ 3,000 กว่า 4,000 นะ 3,000 กว่าหน่อยตอนนี้นะครับนี่คลิปข่าวพี่น้องดูนี่เลยครับนี่ จ้าง 170,000 ต่อวัน ยังหาต่างชาติไม่ได้เกาหลีหันมาอาสาทำไร่ทำนาตามชนบท มาฟังคลิปนี้กันดูพี่น้องเป็นไงนะ <coughs> นี่นะครับ เนื่องจากแรงงานต่างชาตินะครับมีค่ามากขึ้น เพราะผลกระทบจากโควิด -19 นะครับการขาดแคลนแรงงานนะครับ ในชนบทจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงขึ้นนะครับ แม้ว่าชาวนาจะจ่ายค่าแรงนะครับค่าจ้างเนาะค่าแรงเนี่ย170,000 วอนต่อวัน ก็ยังหาแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานให้ ค่อนข้างที่จะยากนะครับผม นี่นะ ในระหว่างนี้นะครับนักศึกษาแม่บ้านและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับต่างก็ออกมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ นี่แชทยองโฮนะครับอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยกงจู ตอนนี้นะครับฉันมาทำงานครั้งแรกฉันรู้สึกว่ามีพื้นที่ขนาดใหญ่มากแต่มีคนทำงานไม่มากนักฉันเลยคิดว่ามันจะคงจะยากจริงๆพวกเขาไม่มีแรงงานเพียงพอพอฉันได้ลองมาช่วยก็รู้สึกเหมือนการได้รับรางวัลหลังการช่วยเหลืออันนี้คือเกาหลีออกมาอาสามาช่วยคนชนบทนะ เป็นอาสาอย่างนี้นะพี่น้องคือพวกอันเนี้ยมาเป็นข่าวมันมีก่อนหน้านี้แหละที่ว่าเกาหลีเนี่ยพวกนายจ้างหมูเฒ่าแก่อะไรเงี้ยชาวนาอะไรเงี้ยเขาจะออกมาพูดเลยว่า ปัญหาตอนนี้คือมันขาดแคลนกำลังคนขาดแคลนแรงงานเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่า งานบางอย่างอ่ะคนบ้านนี้เขาไม่ทำแล้วเกาหลีไม่ทำแล้วนะครับ ส่วนมากเป็นแรงงานต่างชาติหลายคนก็ถามเอาทำไมถ้าว่าได้เงินดีทำไมเกาหลีไม่ทำ เขาไปทำที่มันได้เงินดีกว่า ก็เปรียบเทียบบ้านเราครับ กับแรงงานพี่น้อง เพื่อนบ้านเราอ่ะ เขมร พม่าอย่างเงี้ยที่เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยถามว่างานบางอย่างที่บ้านเราอ่ะเราคนไทยก็ไม่ทำถูกไหม คนไทยก็ไปทำอย่างอื่น นะก็จะเป็นในส่วนของแรงงานนั้นต่างชาติต้องยอมรับนะครับว่าอย่างคนบ้านเรามาหรือเราเป็นต่างชาติเนี่ยอย่างพวกผมเนี่ย เข้ามาเนี่ยคือเราเป็นต่างชาติเราเป็นแรงงานเรามาขายแรง นะครับเรามาขายแรง ไม่แตกต่างกันเลยกับพี่น้องเพื่อนบ้านเราพม่าหรือเขมรที่เขามาทำงานที่ไทยนะครับเราก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันแต่มุมมองสายตาเกาหลีอ่ะการเหยียดการอะไรอาจจะไม่ค่อยมีนะนี่คือเรื่องปกติก็ธรรมดานะครับก็อยู่แบบเพราะเกาหลีเขาไม่ค่อยอะไรมากทำงานให้เขาได้ก็ happy แต่ว่าถือว่าเรารับค่าแรงก็จึงถือว่าต่ำกว่าคนบ้านเขาอยู่ดีนั่นเองนะครับพี่น้อง ในคลิปข่าวก็ประมาณนี้อันนี้คือคลิปข่าวแบบคร่าวๆแล้วกันผมจะไม่ได้อ่านให้พี่น้องฟังหมดเนาะมันเป็นบทสัมภาษณ์ของ มีอาสาสมัครแล้วก็มีพวกเฒ่าแก่มีอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะมาสัมภาษณ์เนาะ ทีนี้มันมีข่าวอีกข่าวหนึ่งนี่ครับ คงค่าแรงขั้นต่ำเหมือนเดิม เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ 10,000 วอน นี่คือเขาเพิ่มค่าแรงให้นะ 10,000 วอนเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ วงการแรงงานนะครับเรียกร้องให้ปรับค่าแรงขั้นต่ำในปีหน้า เป็นมากกว่า 10,000 วอนในขณะที่กลุ่มผู้บริหารยังคงนิ่งเฉยนะครับ การพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำนะครับจะดำเนินการในลักษณะที่ลด ช่องว่างระหว่างข้อกำหนดเบื้องต้น ที่นำเสนอโดยค่าแรง และผู้บริหารตามลำดับนะครับ ค่าจ้าง ขั้นต่ำของปีถัดไปจะต้องตัดสินภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ และจะต้องประกาศโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการจ้างงานและแรงงานในวันที่ 5 สิงหานี้ การประชุมของสภานะครับ ค่าจ้างขั้นต่ำคณะผู้บริหารได้เสนอให้ลดค่าแรงขั้นต่ำลงนะครับให้มากที่สุด และวงการแรงงานก็พยายามทำให้เกิดขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์เนาะ ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางที่ประสบ การระบาดประสบกับโรคระบาดในปีที่แล้วนะครับยังคงต้องดิ้นรนนะครับแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำควรใช้แตกต่างกันตามอุตสาหกรรมนั่นเองเนาะ อัตราการเติบโต ของผลิตภาพแรงงานนะครับต่ำกว่าอัตราการเติบโตของค่าจ้าง ขั้นต่ำมากนะครับ ค่าแรงงานขั้นต่ำเพิ่มขึ้นมากเกินไปโดยไม่คำนึงถึงผลผลิต ภาพของแรงงานดังนั้นนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำยังคงต้องเหมือนเดิม ทางด้านฝ่ายแรงงานก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เป็นบทสัมภาษณ์คร่าวๆนะครับพี่น้อง สรุปมาแล้วนะครับว่า ระบบค่าจ้างขั้นต่ำของกระทรวงแรงงานปี 61 นี้นะครับ 61 อ่ะยังไม่เป็นที่ต้องการนั่นเองนะ ก็คือยังได้เท่าเดิมเนาะ วงการแรงงานเก่านะครับว่า ต้องการเพิ่มขึ้นของค่าแรงขั้นต่ำ นั้นจะส่งผลต่อการเพิ่มผลผลิตภาพแรงงานแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายการศึกษาต่างๆออกมานะครับว่า ยืนยันถึงผลลัพธ์เหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการเพิ่มค่าแรง อาจจะส่งผลนะครับกระทบต่อการกระจายรายได้ทั่วไปอีกด้วยขอบคุณแหล่งข่าวเนาะเอาก็อันนี้คือเราขอขอบคุณแหล่งข่าวก่อนจากไทยกุ๊กนิวนะครับเพจนี้เนาะก็ให้ความรู้เรามาตลอดเลยผมก็เอา ข้อมูลจากเพจนี้ก็มาทุกคลิปหลายคลิปนะครับส่วนมากส่วนใหญ่นะก็จะเอานี่แหละเอามาให้พี่น้องฟังก็คือจากข้อมูลนี้พี่น้องสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจไทยกุ๊กนิวนี่แหละ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแรงงาน ขั้นต่ำแล้วก็ค่าแรง นะครับเพราะว่า เดี๋ยวพี่น้องหลายๆคนก็จะได้ฟังข่าวดีแล้วอะหลายๆคนก็จะได้เข้ามาแล้วเนาะผมก็ลุ้นให้ ผ่านนะครับผ่านกันหลายๆคนแล้วกันเนาะแต่ผมไม่รู้ว่ามาตรการหรือเงื่อนไขกฎเกณฑ์เขาจะมีข้อบังคับอะไรบ้างใช่ไหมครับสำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวแบบ กลุ่มหรืออะไรเงี้ย ไม่รู้มันจะโดดทัวร์ได้ง่ายหรือเปล่า มันจะ มีข้อตกลงอะไรหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้แต่ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะเพราะมันใหม่อยู่นะครับจากที่เขาปิดประเทศมา2ปีอะนะปี2ปีได้นะปิดประเทศนะเกาหลีนะ แต่ถ้ามาแบบท่องเที่ยวแบบทั่วไปยังไม่ให้เข้านะเขาให้เข้ามาแบบกลุ่มอย่างเดียวนะครับจากข่าวที่ผมฟังเนาะที่เรามาพูดกันคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีวีซ่าตัวเยี่ยมญาติC3 อันนี้ก็ต้อง รอฟังอีกทีนึงว่ามีการกักตัวไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับส่วนพี่น้องแรงงานที่สอบมาตามปกติก็ยังตอนนี้ยังได้กักตัวอยู่นะ มีการกักตัวอยู่ค่าใช้จ่ายก็อาจจะแบ่งกันโดยเถ้าแก่ครึ่งนึง แรงงานครึ่งนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าหลังๆมารู้สึกว่าจะเถ้าแก่เป็นคนรับผิดชอบให้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าทางกรมแรงงานเราก็ช่วยเต็มที่เลยว่าในส่วนเนี้ยแรงงานไม่ควรจ่ายเถ้าแก่ต้องเป็นคนรับผิดชอบให้เราอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ดีใจด้วยกับพี่น้องหลายๆคนที่สอบเข้ามาแล้วผ่านแล้วนะครับแล้วก็ได้บินเข้ามาแล้วตอนนี้ก็หลายคนกักตัวอยู่นะก็มีการทักมาถามผมอยู่ว่าพี่เนี่ยผมติดตามพี่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตอนนี้ผมสอบผ่านแล้วผมกักตัวอยู่นะผมก็ลืมตลอดเลยว่าจะวิดีโอคอลหาแล้วก็จะให้เขาเล่าประสบการณ์การกักตัวการเตรียมเอกสารอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีโอกาสผมจะทำให้พี่น้องดูสักคลิปหนึ่งนะสักคนหนึ่งเพราะมีทักมาผมหลายคนอยู่นะครับรีวิวห้องพักที่เขากักตัวเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงแล้วนานไหมกว่าจะได้บินนะเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะจัดให้สักคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันมาเล่าสู่พี่น้องฟังอัปเดตข่าวสารนะผมก็เริ่มหายดีแล้วแต่ว่ายัง นิดนึงยังมีอาการอยู่ นี่รถมอไซค์ผมพี่น้องดูคันใหม่ <laughs> มอไซค์ใหม่ครับ ตกปลาไปได้เต็มที่เลยทีเนี้ย โอเคพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากรู้เรื่องอะไรหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรนะครับหรือพูดคุยกันได้พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย